สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้อง FC ครับ อยู่กับช่องล็อกกี้อินดี้สายจวดตอนนี้ก็จะพาท่านผู้ชมเข้ามารับชมนะครับ ตอนนี้ก็ยัง ไม่ได้ขยับตัวนะครับ แต่ก็ได้เวลาแล้วครับ อ่ะ <laughs> อะไรครับ ไปขนอ้อยที่ไหนครับ
อ๋อไม่ได้ไปขนอ้อยครับ
โอ
จะไปหาถ่านคก
้ โอ้ <laughs> ดูนี่ครับ เทรลเลอร์คุณทวดครับ คุณทวดคุณทวด อ่ะ ไปครับ ทีมงานเสียอู้ครับ เสียมงคล ไปไป <laughs> ไปไปไป ไป ส่วนมากแล้วก็จะ เป็นรถใหม่นะครับ นี่ครับ นี่ก็ มาจากม่วง30ครับ มาด้วยใจครับไปไป นี่ครับ ไปแล้ว ชุดที่เหลือก็อยู่ข้างหลังครับ อยู่ข้างหลัง
นี่ครับครับครับ
<laughs>
ครับนี่สายตรวจครับ
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
ตัวจริงสายจริง
ช่อง อุบลดัมซิ่งครับผม นี่ครับจ่าเอกหนุ่มภูธรครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ตัวจริงเสียงจริงครับ ช่องฝั่งเมืองอุบลเราครับ แม่งานแม่งาน นะครับ
ทำบุญครับทำบุญทักทายด้วย
เพชรบุญน้ำกัน นะครับ นี่เราก็จะ เดินไปหารถครับ รถจอดอยู่ไกลนะพี่น้อง โอ้นู่นครับ ชุดทำงานก็ทำครับ ไปแล้วมาร์คทรี ไปไป เอาครับไปครับผมเฮ้ย ก็จะเป็นทรายครับทราย
เนี่ย
ครับผม
รถพี่อาร์พิเศษอะ
ฮะ
พิเศษอะ ไอ้กันต้นหาอร่อยไหม
<laughs> ลูกผสมลูกผสม ล็อกซิลี่ <laughs> นี่ครับ
รถ400-500ครับ
นี่ครับ
ก็
ล็อกซีรีส์ครับ
สายสดครับ เจ๋วขนาดกันชนดูกันชน เจ๋วแห้งเจ๋วแห้งครับ
<laughs>
นะครับ
นี่ครับของแปลกครับ
เคยวิ่งอยู่กับโทหนึ่งนะครับ
นี่แหละครับ
สติ๊กเกอร์เยอะเยอะมากนะครับ รถดำสวยๆจารัดโอ้มีเยอะ
ดำซิ่งดินด่วนครับ อยู่ด้วยกันหมดครับ
อยู่ทีมเดียวกัน
ไม่ว่าจะเป็นอีสานใต้ดำแต่งเสียอันนะครับ
อยู่ด้วยกันนะครับ เยี่ยมตอนนี้ผมมีงานอยู่ที่
ดำกรีนนะ ปาตุงนะครับ
ปาตุงปาตุง
มิมล้อเหล็กนะครับของพี่มิมนะ
ปาตุงเชิญเด้อปาตุงไหนว่าจะมา
เจ้าแซมพวกนี้ครับ อยู่ด้วยกันหมด
เมื่อคืนเห็นมาคอมเมนต์อยู่ว่าอยากมาอยู่ปาตุง
โอ้ยแล้วเมียว่าให้มาดอกพญายตุง
บอกก็มันไกลแท้ว่ะโอ้
นะครับ ก็ เสียโจ้ยนะครับเสียโจ้ยพวกนี้ก็อยู่ด้วยกันหมดครับพี่ชาติพวกนี้ก็อยู่ด้วยกันหมดครับที่บ้านกรวดนะ
เดี๋ยวขึ้นรถก่อนขบวนเริ่มแล้ว
ครับ แล้วครับนู่นก็ออกเดินทางครับเดี๋ยวก็จะเดินทางแล้วไป ครับ ร่วมกันทำบุญครับออกเดินทางครับไป ตำชาสักหน่อยครับ เดี๋ยวใส่เกียร์ก่อนนะพี่น้อง นี่เราก็จะไปบ้านงานกันนะครับไปบ้านไฟไหม้นะบ้านผู้ประสบ ภัยนะครับไฟไหม้บ้านนะครับ
อยู่ในรถมีอยู่
ครับผม เป็นการแลกเปลี่ยนครับแลกเปลี่ยน นี่ครับ นี่ หลายๆท่านอาจจะไม่รู้นะครับ
สติ๊กเกอร์นะครับ
หลายๆท่านอาจจะไม่รู้ว่าทำไม ถึงมีความสนิทสนมกับจ่าเอกหนุ่มภูธร แกเป็นรุ่นน้องผมที่ทลนะ หลายๆท่านก็อาจจะแปลกใจนะครับ
ครับ
นี่แกเป็นรุ่นน้องที่ทลส่วน
ฝากติดรถพี่หน่อย
ครับผม
นะครับ
นี่ครับ
3M อย่างดีนะครับ
อุบลดัมซิ่งครับผมนี่แหละนะ เนี่ยก็ถือว่าเป็นลูกประดูครับเป็นลูกประดู ลูกประดูด้วยกัน
ทักทายนะครับทักทายเด้อ
นะครับ อันนี้ก็มาสองคันครับของจ่าเอก แมนแน่นอนคันเขียวกับแมน นี่ครับเดี๋ยวผมจะไปติดเลยนะเอาตรงไหนดีพี่น้อง โอ้ยเอามองไหนละบาทนี่ ทีมงานอุบลดัมซิ่งครับ หาที่ติดไม่เจอแล้วนี่เลยนะ ตรงนี้เลยนะครับ เอาตรงนี้เลยนะ แจ๋วครับ เรียบร้อยครับนี่ นะครับ จ่าเอกหนุ่มภูธรครับ สวัสดีครับผม สติกเกอร์หายไปน้ำเพลินแล้วเด้อ
ครับผม
หรือเอานี่ก็ได้อันนั้นไอ้เพิ่นเอาไป
ไปเก็บงานไปเก็บงานผม
ฮะ
ไปเก็บงาน
เก็บงานได้แมคโครพังเรา นี่ครับตอนนี้ก็รถทีมงานมังกรทองก็มาแล้วครับมังกรทองเราก็มาแล้ว นะ ทีมงานรถบรรทุกสายบุญเราครับ เริ่มทยอยกันมาแล้วครับ ฝั่งนู้นก็ ต่อท้ายไปสองคันครับ โอ้สวยสวยหน้าเลดคันนี้สวยครับ อันนี้ก็เข้ามาแล้วครับมังกรทองเข้ามาแล้วหนึ่ง นะ เดี๋ยวเราจะ ไปดูว่า ครับผม มาจากขั้น เดียวบ่เอาฝากไปให้พักพวกน้ำสัน เหมือนนี้ละไหม <laughs> ชิดในเลย ครับ ฮะ ขั้นเดียว แลนถมอยู่อันละถมอยู่อันปลามั่นทางออกเข้าน่ะ
บ่
อุ้ยเขาได้งานใหญ่
โอ้ไอของเจ้าของรีสอร์ทนะ เพิ่นถาเขาโดนที่นั่นเขาบ่ไปตรงให้เพิ่น
งานบ่ นี่ครับ <laughs> เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปดู ข้างหน้าบ้านนะครับหน้าบ้านเขาดูที่สถานที่เทจริงนะครับ ไป เพื่อได้กินข้าวกินน้ำ อันนี้ก็รถ วิ่งร่วมทีมงานด้วยกันครับ ตอนนี้ก็รถรอๆ ฝั่งอุบลนะครับ มาดูกัน ดับเครื่องก่อนก็ได้ ดับเครื่องก่อนลงมาพี่
คนนั่งอยู่ข้างพุ่นเนาะ
บ่มีแอร์หรอก อันนี้นี่รถครอบครัวครับรถครอบครัว อันนี้มากันทั้งบ้านนะครับนี่ทีมงาน รถหล่อรถสวยครับ แต่ละคันครับ สวัสดีครับ อันนี้ก็สติกเกอร์นี่เพียบนะครับโอ้ ดูของใครเป็นของใครเหมือนกัน อันนี้ทีมงานนี้จาก ม่วง30ของเสียอุครับทีมงานเสียอุ นะ จากม่วง30หรือเหล่าเสียโก้ อันนี้เราก็จะ หาพื้นที่เอา อิฐหินดินทรายลงไปเทนะครับ ผู้ใดแห้งดีก็โยกตัวเนาะ นี่ครับ จุดบริการครับจุดบริการบ้าน ที่ผู้ประสบภัยนะครับ นี่ประสบภัย เดี๋ยว เราก็จะ นี่ครับ นี่
สาธุสาธุสาธุ นี่คือทีมงานเฮา
ขอบคุณครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ
มาซอยกันอาจจะช่วยได้ไม่เยอะแต่ว่าก็ให้บรรเทานะครับ
นี่ครับตาเจ้าขอ งบ้านครับผู้ประสบภัยครับผม
ก็ดีแล้ว
นะครับ ยายครับ
ดีใจแห้งดีใจอยู่
เดี๋ยวขั้นไหนแล้วเอาเขาไปจอดเดินพุ่นก็ได้
ครับ เกียร์หนึ่งเขามาหาเจ้าของเกียร์หนึ่งเอาลง
เอา
ออกเกียร์สองเลยก็ได้
เสียโจ้เจ้า
เกียร์อะไรออกจากของ เจ้าคุณปู่นะครับ คุณปู่จะออกแล้วนะครับ
มีเสียวครับมีเสียวโอ้
พูดได้ผมหอดดีกว่านั่งกินข้าว
โอ้ผู้อยู่ทั้งรถตนรถเลยพี่น้อง
ก็ไปน้ำดอก
ว่าดีว่าเป็นไฟใหม่ได้บัตรมาเฮี้ยนมาเลยว่าดิ
โอ้จัง ยับจะนับ
โอ้เกือบได้ช็อตเด็ด โอ้ย
เกือบได้ช็อตเด็ดสายต่างบาทเลย
โอ้ตายตาย
โอ้อะไรครับ
ไม่กลัวตกใจอย่างเงี้ย
คุณทวดครับคุณทวดบ่เป็นคุณปูเด้
เถื่อน
ต้องทวดเลยเพราะว่าถ้าคุณปูยังมีประตูนะรุ่นนี้ก็ทวด
อุ่นไฟนั่นนั่นมันโค
เสียหนึ่งเสียหนึ่งครับ
พัดลมไงข้างในโอ้มาหรอ
สวัสดีคุณนัทชัยครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับผมนะครับสวัสดีพี่บอลครับสวัสดีน้องชายเด้อนะครับ สวัสดีพี่ครับสวัสดีพี่นะครับตอนนี้มาทำการ ซอยเหลือบานไฟใหม่นะครับ
ครับผม
อยู่กับพี่อ้ำนี่
สวัสดีครับ รับซิ่ง
อยู่กับพี่อ้ำ
โทนหนึ่งครับ
พี่อ้ำโทรหนึ่งครับร็อกกี้ที่สายจวดนะครับ
ครับผม
ทีมงานโทรหนึ่งนะครับ
อ่ะต่อไปเป็นเสียอู้ครับ ให้เสียอู้เอาเข้ามาครับ เราเสือโก้กดัมซิ่งครับผม นี่ครับทีมงานรถดำสายอุบลครับ สายบุญวัวเฮาครับผม
เริ่มข้าวรถจะพร้อมขึ้น
ฮะ
เวียน
ใครอยู่เอาปูนมาแม่นบ่ ฮะ ตั้งหัวยางมาเลย <laughs> ใครขึ้นมาได้ก็ตั้งหัวยางมาแล้วเนาะ <coughs> อ่ะ ปูนกันลงฟังปูนนะครับ นี่ครับ คันมันเหลือหลายหลังจากเฮาเฮ็ดเฮียนหรือว่าจังใดก็เฮาก็ บริจาคให้วัดให้หยังก็ได้ครับยายบริจาคให้วัดให้โรงเรียนก็ได้ครับ ครับผม คันเฮามองว่ามันเหลือหลาย
เขากับบริจาคให้วัดเพิ่นเพราะวัดเพิ่นก็กำลังสิสร้าง
แม่นครับเฮาก็ซอยทางวัดทางหยังไป บ่เบิ่ง นี่ก็ซอยกันครับ น้ำจิตน้ำใจครับผม ช่วยกันครับ ฝั่งนี้นี่ลำบากใจแล้วครับ เห็นทางชันครับ เกียร์ล็อกใส่เกียร์ล็อก
ขึ้นไม่ได้วะ ต้องไปได้ขึ้นไม่ได้
<laughs> เสียจ้อย เสียจ้อยใส่เกียร์ล็อกครับ
รูปหน้าผากเราเลือดแตกแล้วซ่าเราขึ้นไปยังไง เกียร์ล็อกมันบ่แห้งหมดพี่
ฮะ
เกียร์ล็อกบ่แห้ง
ล็อกกึกเลย
จังครับจังนี่คือจัง
คือใส่แล้วล็อกกึกเลยนะแบบไปเกียร์อื่นไม่ได้แล้วนะเกียร์ล็อก อ่ะ เสร็จไปอีกหนึ่งคันครับ นะครับ เสร็จไปอีกหนึ่งคัน
ก็ว่าพวกผมเป็นขยะสังคมก็ไอ้นี่แหละ พวกขยะสังคมนี่แหละทำกันเนี่ย
นี่คืออีกในมุมหนึ่งของทีมงานรถดำรถหกล้อ
ก็หลายๆคน นะครับ ที่คิดว่าพวกเฮามีแต่สร้างความรำคาญเนาะในการทำมาหากินครับ แต่ว่า คนที่พูดไปแบบนั้นลางเทื่อก็เฮ็ดบ่ได้คือเฮา ก็มันเป็นส่วนน้อยครับก็ส่วนมากให้เฮาพิจารณากันเอานะครับ ให้เบิ่งที่ตัวบุคคลครับบ่ได้ให้เบิ่งอยู่พฤติกรรม นะครับ
พี่คิตตี้บอกว่าสวัสดีครับพี่อ้ำ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ สวัสดีพี่คิตตี้ครับ
สวัสดีพี่ณัฐวุฒิ
มาอีกคันครับ จากทีมงานเหล่าเสือโก้ครับ
เราเสือโก้ครับนี่ไปทะเบียนยังไม่ได้เลย
ฮะ โอ้มันตายแล้วคุณ
เชิญครับอบต มา
นี่ครับ ไทยบ้านเพิ่นกามาซอยเหลือกันครับ
ปูนครับคันนี้ก็เป็นปูนเหมือนเดิม
มันตรุม ปูนน่าจะได้อยู่100 กว่าอยู่เกือบ200อยู่
นะครับ กะเสร็จพุ่นละครับ ปูนนี่จะบ่สร้างบ้านนี่ฮอดเหลือพุ่นละ เหลือเฮากะบริจาคต่อครับ ถวายเขาวัดไป นะครับ
10,000เกือบ2,000กันแล้วบ้าน
กันว่าแล้วก็ เฮ็ดเลยเอาตาม
เออ ก็คือเฮามอบหมายให้แล้วนะเฮามอบให้แล้ว ขั้นต่อไปครับผม มา
มาซอยกันครับ
ช่วยเหลือกันครับ อันใดที่เฮา ซอยเหลือกันได้เฮาก็ซอยครับผม บ่ได้เหนือบากว่าแรงครับ
ผู้เล็กผู้น้อยมันก็หลายไป
แมนครับผม
ถมดินกันหลายถมรถเดียวมันบ่เต็มเลย
แมนครับ ดินนี่ก็เอามาถมให้ครับ นี่มาถมให้เพิ่นใส่ ปริมาณไปก็30รถเนาะ31บ่อ๋อครับ อ่ะอันนี้ก็เป็นปูนครับ เป็นปูน ซอยเหลือกันได้เฮาก็ซอยครับ มาอีกคันครับ อันนี้จาก บุญทลิกครับคันนี้ มาจากบุญทลิกกับ2ครับ
ยาลงเขาเนี่ย
ฮะ เป็นยังมันเป็นยัง คัดสิเมิดบ่ คัดสิเมิดแล้วเอาเกียร์เนี่ย สายหอนเฮาครับนี่แอดหน่อย100 โลครับ100 โลอีหลีครับมื้อนี้กาย100 โลอยู่ใส่มานี่ คุณเอาจนมือแตกโอ้ย เป็นไดน้อเมียเห็นนี่บ่ เจ้าไปเฮ็ดงานให้เจ้าไปกุดปูว่าเลย ครับ กับปูนทรายหินครับกับมา
มาซอยกันหลายคนครับตามผมดินนี่หลาผมรถเดียวก็แล้วเลยครับ คนเท่านำใจคนไทยผู้เล็กผู้น้อยมันกันเป็นหลายไปเองครับ
ครับมาอีกคันครับ อันนี้ก็โรบอคอปครับรถรอ นะ คันนี้นี่ผมก็ไม่รู้ว่ามาจากฝั่งไหนนะคันนี้ไม่รู้ยังไม่ได้ถามเลยครับ นี่ครับ ทีมงานรถหล่อฝั่งเมืองดอกบัวเราครับ เปิดฝาคางเลยก็ได้ครับ
เอายังงัดครับ
เดี๋ยวควานก่อน ครับก็ร่วมด้วยช่วยกันครับ ร่วมไม้ร่วมมือครับผม มันมีตัวล็อกมีตัวล็อก
เจ้าบ้าน
เดี๋ยวไปที่บ้าน
ขนาดตัวพักก็ยังหมด
<laughs>
ตัวพักก็เสีย
โทรศัพท์ช่องใหญ่ฟังทางอุบลครับ
ไอโฟนครับ
มี ระดับประคบพร้อมพี่น้องโอ้ใส่ต้องใส่ถุงประคบ
ระบบประกอบน้ำแข็งครับ ครับ
โอ้ยตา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 ย
โอ้จังไง
อ่ะ ฝั่งนี้ก็ลงอิฐบล็อกเรียบร้อยครับ ที่นี่ก็ ต่อไปครับจะเป็นปูน
อิฐยังอยู่ใน3คัน
ยั่งครับอิฐยั่งหลาย ต่อไปก็จะเป็นปูนครับบานนี้ ครับ
เพราะว่าไม่กันสั่นบ่มีแบตเนี่ยแบตมี แต่ว่าความรักก็
อ่ะ
ต้องขอโทษ
เดี๋ยวต่อไปรอรถปูนครับโรบอคอป
โอ้ยจังแห้งครับพี่น้อง
อ่ะ คุณเด้อเสีย เดินเด้อ จังลงมากินข้าวกินน้ำ
ขอบคุณนะครับขอบคุณที่มาซอยกันครับ
ครับผม
บอกกะหลายเติบ
<laughs> โอ้แน่นอนเลยว่ะท่อเสียไประบบ ท่อ2ท่อน โอ้แน่นอนแน่นอน
โอ้เจ๋วๆเลย
เอามาบัดนี้ครับต่อไปก็เป็นปูน
อันนี้ปูนอีก
นี่ครับโรบอคอปครับ
โอกาสหน้าก็ว่า
รถวันนั้น
ไล่สดเข้าไปความร้อนจังขึ้นเลยแหละ
รอ
อุ้ยหมองว่างอยู่
ฝากไว้ก่อน
เอาฝากไปกันสั้นจริงๆไม่กันสั้นเลยครับพี่น้อง มีกระปุ่นพร้อมเนี่ย เพิ่นมีกระปุ่นให้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นปูนอีกนะครับ
นี่สำหรับ คนข้อแข็งครับ
ตั้งหัว
ตั้งหัว นี่ครับ โอ้น้องๆทีมงานที่ เอา ปูนมากครับซอยกันครับ
ตัวนี้เป็นปูนเท่บ้างแม่นว่าปูนเท่ ถ้าว่าเป็นปูนซุปเปอร์
ปูนฉาบบ่หรือหยัง
น่าจะเป็นปูนสา
เดี๋ยวจัง เอาลงมาก่อน
เดี๋ยวเราจังแยกเนาะไอ้เนาะ
แมนเอาลงมาก่อนจังแยก
จ้าเดี๋ยวเราจังแยกเนาะ
นี่ครับซอยกันครับคนละไม้ละมือครับ
มัน
เป็นกระสอบปูนเท่คือ
โอ้เป็นกระสอบเป็นปูนเทพื้น
แมนกระสอบเป็นปูนเท่
จ้า
คันนี้ก็มานำกันกับเสี่ยอูครับ
ครับ น้องมาจากม่วง 30 ครับ
เพิ่นมาจอดถ่ากันอยู่เมืองอุบลด้วย
สายบุญอีกหนึ่งคันนะครับ มาจากม่วง 30 ครับพี่น้อง กำลังจะมา
นี่ครับ
กำลังจะไป
คือระยะทางบ่แม่นอุปสรรคครับพี่น้อง ครับ นี่คือการทำบุญครับ ก็ถือว่าได้ฮู้จักกันไว้นำ ถือว่าได้พี่ได้น้อง ได้มิตรภาพครับ นี่ นี่ ก็คือผมกับจ่าเอกหนุ่มบัวทอนนี่ ไผสิไปฮู้ว่ามาจากห้างเดียวกันครับ เออ น้อ ลูกประดู่ครับ อ่ะ ครับ มาถึงนี่ครับ สร้างด้วยใจมาด้วยใจครับ ทีมงานหมู่เฮา นี่ โอ้ กรรมกรเฮาครับ นายจอยขวัญใจอารี อ้าว บัดนี้คิวเพิ่นครับ บัดนี้ ไปเอาเขามา ขึ้นได้วะเนาะ นายจอยเนาะ เกียร์บ่ดีครับ รถคันนี้ เอาไม่เอาดีครับ นี่ครับ ยายทองเฮาก็มาครับ เจ๊ใหญ่ สอแสงทองครับ
อันนี้ก่อน
ก็ส่งทีมงานมาครับ ส่งทีมงาน ส่งตัวแทนมาหลายครับ
ดีจ้ะ
นี่ครับ ไออัน อ่ะ รถรอครับ นี่ครับ กันชนอัตโนมัติครับ ยกขึ้นยกลง เอา ไม่ คือถือค้อน คือถือค้อน โอ้ <laughs> โอ้ ลงรถมาได้ถือค้อนใส่เลยเว้ย เดี๋ยวเจอเสี่ยมืดลูกกำพร้าเด้ คลิปนี้ก็จะยาวหน่อยครับ นี่ครับ ก็ร่วมด้วยช่วยกันครับ ถ้าเป็นปูนผมไม่ไหวแล้วครับ แต่ถ้าเป็นอิฐบล็อกผมก็ช่วยกันยกนะ อิฐบล็อกนี่ก็ช่วยกันครับ นี่ก็ยก แต่ว่ามันคมนะ ต้องระวังหน่อยอิฐบล็อก เดี๋ยวเราจะไปดูว่าเหลืออีกกี่คันครับ ก็ตอนนี้ก็คลิปนี้มันอาจจะยาวเกินนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดคลิปก่อนแล้วก็อันนี้อัดคลิปใหม่ครับ เดี๋ยวยังไงนู่นครับ อินดี้ก็จอดอยู่นู่นครับผม เดี๋ยวคลิปนี้ยังไงก็ขอฝากพี่ๆน้องๆไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ติดตามกันใหม่คลิปหน้าครับผม ไปเจอกันครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ พี่น้องครับ อันนี้เราก็เทไปได้น่าจะเกินครึ่งแล้วมั้งครับ หรือว่าครึ่ง เพิ่งครึ่งทาง หัวก็ได้ครึ่งทางเนาะ ยังอีกหลาย ถึงพ่อบ่ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ